เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่
ครับ ต่อไปนี้จะเป็นการต้มน้ำร้อน
มึงสิโทรไปหยังกะดอกกะเดือ
คั้นเลือดนะครับ
เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ
โดยจ่าสิบเอกธนวุฒินะครับ
ปานใดน้องมึงจังสิเข้าใจ
ต้องถามสูตรครับขยี้ขยี้ก่อนนะครับต้องดูสูตรนะครับขยี้ขยี้ขยี้ครับลงไปครับ
บายเบิ่งทีมเจ้าของแน่ ทบทวนอิหยังตอนยังที่กำลังเกิดตอน
นี่คุณแม่คนล้างถ้วย
เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักคุกทีเขากำลังสิทิ่มมึงไป
จ้างมาโดยเฉพาะเลย งานนี้นะครับ
เขาบ่ได้บอก
นี่น้องสะใภ้ครับ
เขาเศร้าตา
ดูมันกินเบียร์ครับแล้วนี่เป็ด
เขาเลียโตนสาดหน้ามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อม
พ่อบอพักเลย
เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบาก
พอแล้วทำไม
มีอยู่ดิ
ใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้อง
กินแบบนี้ทุกวันนะครับไปหาซื้อเป็ดแถวไหนเขาบอกว่าเป็ดโตไม่ทันนะครับ
สิเว้าอีหยัง ข้างเจ้าของกลับคืนมาใหม่ได้แนวกินอยู่เลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ
มึงหันหน้ามากันนะ นะครับ
โอ้ยมุก
ดูหน้านะ
เขาบ่ฮักมึงแล้วฮู้บ่ มึงบ่ต้องไปง้ออีหยังทั้งนั้น
ขันได้ยอดไล่หลายๆบ่แบงมึงเด้มึงหันหน้ามานี่
ทำใจให้สบายบ่ต้อง
อันนี้ดูคลิปทำอาหารไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหลังไปดูคลิปไอ้ยิงปลานะครับ
ต้นสิทธิทางปืนจะรังสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
สำหรับคนชอบยิงปลา นี่ครับหมายนี้เดี๋ยวจะหาเวลามาออกหมายสักวันนะครับ
ให้ลูก กับเขา
คลองนี้ปลาช่อนเยอะครับเพราะว่าใกล้วัดนะครับ
เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมา
เราไม่ต้องไปไกลครับอยู่นี่นะครับ
กมาย
สุขาภิบาล 5ครับ เนี่ยจะยืนบนสะพาน หมู่บ้านเนเวอร์โฮมเนี่ยครับ รอมันลอยมาแล้วยิงนะครับเขาบอกว่าตรงนี้ปลาช่อนมันชุมครับ เขาปล่อยเรายิงนะครับ โอเคครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ